สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ toyota Revo นะฮะ ตัวนี้เป็น Z Edition 2020 นะฮะ เป็นตัว Low ฮะมาอัปเกรดไฟหน้าเป็น ไฟตัวท็อปนะฮะ ซึ่งมี Daytime Running นะครับ เป็นเส้นเลยนะฮะ พร้อมกับไฟ Projector Lens นะครับ ซึ่งรุ่นใหม่เป็น High Low นะฮะ คือสูงต่ำอยู่ในโคมเดียวกันสำหรับ Projector นะฮะ ขั้นแรกเวลาเราสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะ ไฟ Daytime จะติดนะฮะ ถ้าเปิดกุญแจนะฮะ สตาร์ทเครื่องไฟ Daytime Running Light จะติดแบบนี้เลยนะครับ พอเราเปิดไฟหรี่ฮะ เปิดไฟหรี่ไฟจะ drop ลงนะฮะ นี่เปิดไฟหรี่เฉยๆนะไฟ drop ลงฮะ เปิดไฟเลี้ยวครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ต่อไปเปิดไฟหน้าครับ นี่ครับ ไฟหน้าอยู่ในลูกแก้วนะฮะ เป็นสูงต่ำในตัวครับกระพริบฮะ นี่ฮะ ปรับสูงต่ำในตัวสังเกตเลนส์นะฮะ เลนส์มีการปิดเปิดนะฮะ สูงต่ำตลอดเวลานะครับ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างนี้ครับ เห็นไหมครับ ไฟเลี้ยวก็สวยนะฮะ ไฟเลี้ยวสวยมากๆครับ ไฟ Daytime Running ก็ยังขึ้นอยู่นะ พอเราเปิดไฟหรี่ก็จะ drop ลงนะฮะ นี่ฮะ ส่วนไฟสูงต่ำครับ ขอสูงต่ำครับ เนี่ย สูงต่ำอยู่ในลูกแก้วนะฮะ เป็นโคมเดียวกันครับ ค่าความสว่างที่เราเช็คแล้วจากเครื่องตั้งไฟนะฮะ ขึ้นมา 150 กว่าๆเลยนะฮะ ดูความสว่างของไฟฮะ สีนะครับ สวยฮะ 8,000K ครับ โอเคนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ การแปลงไฟหน้านะครับใน Toyota นะฮะ Z Edition นะฮะ เป็นตัวท็อปแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage นะฮะ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ